เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ขบวนสี่สามสองช้าเจ็ดนาทีนะครับถือก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเจ็ดนาทีนี้ วันนี้วันเสาร์วันเสาร์ที่ยี่สิบสามมีนานะครับผม หนึ่งปีมีวันเดียวนะครับสำหรับวันเสาร์ที่ยี่สิบสามมีนานะครับ มันก็มีวันเดียวทุกปีแหล้วเนาะ ครับผม ช้าเจ็ดครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน มีธงสี่ธงนะครับ นี่หญ้าปลอมเนี่ย พอเจอดินเข้าไปเนี่ยจะกลายเป็นหญ้าจริงแล้วนะครับ หญ้าปลอมจะกลายเป็นหญ้าจริงแล้ว <laughs> เดี๋ยวหญ้าก็ขึ้นนะทีนี้ สี่สามสองนะ ช้าเก้านะครับผม อ่ะทั้งหมดลุกนะครับผม ช้าเก้านาทีนะครับ หนึ่งศูนย์สองสามหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะใช่นะครับ โอ้คนเยอะมากนะวันเสาร์วันนี้ หนึ่งศูนย์สองสามก็จะ ชุดนี้ไปถึงแค่ นครราชสีมานะครับ แล้วก็จะตีกลับเป็นสี่สองเก้านะครับ
ชุมทางบัวใหญ่
จกใสแจ้วเลยเหรอ
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของมีค่าของท่านให้ดี
เครื่องดับหรือเปล่าช้า
การรถไฟ
ช้าเก้านาทีนะครับ
ของคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
โอ้วันเสาร์วันนี้คนเยอะมากนะครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทย
ข้างหลังเหมือนหนึ่งศูนย์สามสี่
ขอบคุณค่ะ โปรดทราบขณะนี้อยู่ใน หนึ่งนาทีและเวลา ขบวนรถ เลขที่
ป้าแกนี่ไปขายของ
สอง
ใน บนสี่สามสองนะครับแล้วก็กลับมา
ปลายทางสถานีชุมทางแก่งคอย
สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ
จอดบริเวณชานชาลาที่สามจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความ ขอบคุณค่ะ
กระจกใสแก้วเลยอ่ะ ออกตัวช้าๆ เฮ้ย หนึ่งศูนย์สามสี่เหมือนจะดับไปหนึ่งเครื่องนะครับ หนึ่งศูนย์สามสี่กับสี่หนึ่งนี่มันชุดของสี่สามเก้านี่หว่า สงสัยแลกเอากับ น่าจะแลกกับสี่สามศูนย์นะครับ อาจจะนะหรือไม่ก็ทำสี่สามหนึ่งมา ไม่น่าใช่มั้งน่าจะแลกเอา เหมือนเหมือนหนึ่งศูนย์สามสี่ดับนะครับเพราะว่าหนึ่งศูนย์สามสี่มันลั่นมาก โอ้ไปแล้วนะครับช้าเก้าช้าสิบนาทีนะครับ ออกตัวช้าๆน่าจะเครื่องดับนะครับ ไปครับสี่สามเก้าก็ช้านะครับคุณผู้ชม น่าจะได้เวลาคืนอยู่ ขบวนสี่สามเก้านะครับ ช้ายี่สิบเอ็ดนาทีนะครับผมน่าจะเข้าชุมทางบัวใหญ่ก่อนยี่สิบเอ็ด สี่หนึ่งแปดช้าสามสิบแปดนาทีนะครับน่าจะช้าเพิ่มเรื่อยๆนะครับ โอ้พระเจ้าเออ อ่ะสี่หนึ่งแปดช้าอีกแล้วคุณผู้ชม เมื่อวานไม่ช้านะครับ ช้าอยู่แต่ช้านิดหน่อยไงแต่นี้คือเริ่มเริ่มเริ่มหนักแล้ว โอ้โหรถจักรไม่ว่าจะเอารถจักรคันไหนมาทำขบวนนี่คือ มันมีอาการหมดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสี่สามเก้ากันนะครับ ขบวนสี่สามเก้านะครับ ช้ายี่สิบเอ็ดยังไม่เข้านะครับตอนนี้น่าจะใกล้แล้วนะครับ สี่สามเก้าเข้าเข้ามารางที่สองนะเมื่อกี้เสียงวอ มาสองคันนะครับผม ช้านะครับสงสัยหลีกรถสินค้าแล้วรถอะไรก็ไม่รู้ช้าอยู่ ช่วงวัดตะแบกช่วงช่องสำราญนะครับ ช้าสี่สิบเอ็ดนะครับ ทำเวลาคืนได้เหลือยี่สิบ โอ้ไกลเกินเดี๋ยวสต็อปให้ อ่ะไม่ต้องหรอกดูยาวๆเลยนะครับ เฮ้ย มาจากแก่งคอยนะครับขบวนนี้ บรรยากาศเดิมๆครับผม ผมถ่ายมานี่หลายเดือนแล้วเลยบรรยากาศเนี่ยนะ ไม่ <laughs> ค่อยได้เปลี่ยนเลยนะครับ นานๆจะเปลี่ยนทีนะเพราะว่าผมมาบัวใหญ่ช่วงนี้ไงงานเสร็จก็มาไงนะครับผม หนึ่งศูนย์สามสี่ไปอยู่ กับสี่สามสองเลยเลยคุณผู้ชม ก็จะแลกเอากับสี่สามศูนย์นั่นเนี่ย
โปรดทราบที่นี่สถานี
อันนี้เป็นหนึ่งศูนย์สี่แปดนะครับ
ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วนการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
ชุดหลังไม่ค่อยมีคนนะ หนึ่งศูนย์สี่แปดกับ สามแปด
การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
อ่า อันนี้อันนี้ช้าอยู่นะครับ ช้าประมาณยี่สิบนะครับได้เวลาคืนมาครึ่งหนึ่งเลยคุณผู้ชม โอ้ ตัวแรงนะครับ ดันตึกไปเลยอ่ะ คือถ้าไม่มีผู้โดยสารเนี่ย ถ้าถ้าไม่มีผู้โดยสารเขาขับโคตรแรงเลยนะครับ โอ้ หนึ่งศูนย์สี่แปดรู้สึกว่าจะเป็น อ่าชุดใหม่ที่มาทำสี่สามเก้านะครับ สำหรับหนึ่งศูนย์สี่แปดนะครับ ถ้าไม่มีถ้าไม่มีผู้โดยสารเขาขับซิ่งจริงๆนะครับเบรกเขาก็ใส่ emergency ไปเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเติมน้ำมันกันนะครับ รถมาพอดีครับ หนึ่งศูนย์สี่แปดนะครับ หนึ่งศูนย์สี่เก้าไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ เอามาเบาๆนะครับ ดูเหยียบหินกุกกักกุกกักเลย หนึ่งศูนย์สี่แปดนะครับผมสองหน้าต่างนะครับชุดนี้ รู้สึกว่าจะเป็นชุดใหม่ของขบวนสี่สามเก้านะครับ เสียงมันจะดูแหบๆ แลดูเสียงแหบๆนะครับ เติมน้ำมันรถไฟนะครับ เห็นทุกวันนะครับ ที่บัวใหญ่จะมีปั๊มน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นชุมทางทางแยกนะครับแต่แก่งคอยไม่รู้มีหรือเปล่าน่าจะมีในโรงรถจักรมั้ง ชุมทางทางแยกนะครับ สายนี้รถช้าแต่ทำเวลาคืนได้นะครับ ถ้า ถ้าเข้าไปในสายลำนารายณ์นี่คือทำเวลาคืนได้หมดนะ เสร็จแล้วนะครับ รถไม่ดับนะครับ เสียงมันดูแน่นๆเนาะ อันนี้เขาจะไม่เปลี่ยนเวรรถอะไรหรือเปล่า สี่หนึ่งเจ็ดจะมาก่อนสี่หนึ่งแปดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดตามเวลานะครับสี่หนึ่งแปดช้าสามสิบเจ็ดนะครับได้เวลาคืนหนึ่งนาทีนะครับ แต่สี่หนึ่งเจ็ดตามเวลานะครับสี่หนึ่งเจ็ดตอนแรกช้าสองนะครับแต่ได้เวลาคืนนะครับ อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มดีแล้วนะครับ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง
ได้ยินแต่เสียง ได้ยินเสียงเร่งมานะครับ โอ้ได้ยินเสียงเร่งมา ไกลเลยอะ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง
ตามเวลานะครับ สี่หนึ่งเจ็ดวันนี้
เราจึงพัฒนาระบบราง เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม เพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบราง โครงข่ายอนาคตของประเทศ
คนไม่ค่อยเยอะนะวันนี้วันเสาร์นะแต่ไม่ค่อยเยอะเลย คนจะเยอะช่วงวันศุกร์นะ แต่ว่าผมว่าขากลับนั้นน่าจะเยอะนะครับลงขาลงน่าจะเยอะนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่
โอ้ยืนเต็มเลยอะแต่คนไม่ค่อยเยอะนี่หว่า
ก่อนที่ลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
คนดูโล่งๆนะวันนี้
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
อุดรนะปลายทางอุดร
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
อุ้ยลงเยอะมากนะครับ
คนไทย เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
ไปทางอุดรนะครับ ถึงอุดรสามทุ่มนะครับ
การรถไฟ
จอดปุ๊บแล้วดับเครื่องเลยนะครับ
ศูนย์กลางระบบรางโครงข่ายอนาคตของประเทศ
คนเยอะมากนะครับ หมด ตามเวลานะครับตามเวลา ถ้าถ้ามาถึงก่อนก็รอ ถ้ามาถึงก่อนก็รอเวลาออกนะครับ อันนี้ตามเวลานะครับ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถออกเลขที่
โอ้ ซิ่งจัดเลยนะครับ ออกล้อซิ่งนะครับ รถก็เลยตามเวลานะครับโอ้โหเอาได้เวลาคืนด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย โอ้โหซิ่งจัดอะ หนึ่งศูนย์สามหนึ่งแบบท่อแสบหูมากนะครับ ไม่รู้จะมีรถสินค้าหรือเปล่าวันนี้ยังผมยังไม่เจอเลยนะครับรถสินค้า โอ้พระเจ้าเอ้ย ห้าหนึ่งเจ็ดไม่รู้ไปยังนะครับผมมาไม่ทัน วันนี้คนไม่ค่อยเยอะขบวนสี่หนึ่งเจ็ดไปก่อนสี่หนึ่งแปดนะวันนี้ นู่นครับมาแล้วครับช้าไม่เพิ่มนะครับช้าเท่าเดิม ช้าสามสิบน่าจะสามสิบเจ็ดนะครับ เหมือนหัว จี อี เอ หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ช้าสามสิบแปดนะครับตอนนี้ สี่หนึ่งแปดจะไม่จอด ป้ายอยู่รถเนินสวัสดิ์นะครับ จะเป็นขบวนสี่สามสองนะที่ไปเที่ยวแรก จี อี เอ ครับผม นี่โอ้ใหญ่ตึมเลย ใหญ่ตึบเลย อ๋อหัวมิกกี้เมาส์นะครับ ช้าตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วครับ โอ้ จอดไกลมาก จอดไกลมากนะครับ
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอให้ผู้โดยสาร
หวีดดัง โอ้ ถึงว่ารถไม่ช้าเพิ่มพอกรอออกแบบจวดมากเลยอ่ะ โอ้ โอ้รถไม่ช้าเพิ่มนะแม่ รถออกต้นทางก็ช้าเท่าไหร่ยี่สิบแล้วมั้ง นะครับออกต้นทางช้านะครับก็เลยช้ามาเรื่อยๆแต่นี่รถออกค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ ช้าสามสิบแปดนะครับผม โอเคครับผมถ้ามีรถก็เดี๋ยวจะถ่ายเพิ่มนะครับถ้าไม่มีก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไม่รู้สินค้ามีหรือเปล่านะครับแต่รอก่อนนะครับ ไม่รู้ห้าสามสองมาค่ำหรือเปล่าวันนี้ออกตัวเร็วจริง ช้าเพราะว่าช้าที่ต้นทางนะครับ